สวัสดีครับคุณผู้ชมผมนายเอกชาติคงเกตหรือว่าบล็อกเกอร์ราศีสไลนะครับเป็น นักศึกษาทุนของวิทยาลัยกรุงเทพสุวรรณภูมิเขตลาดกระบังนะครับ คุณผู้ชมครับวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมมาดูน้องๆนักศึกษาคณะรัฐศาสตร์ที่วิทยาลัยกรุงเทพสุวรรณภูมิวันนี้เขานั่งทำงานกันนะครับอาจารย์ให้งานมา เดี๋ยวตามผมมาข้างในผมจะพามาดูน้องๆทำงาน ครับคุณผู้ชมนะครับและทีนี้ผมก็เดินเข้ามาข้างในน้องๆนักศึกษาเขากำลัง ทำงานส่งอาจารย์กันอยู่นะครับ พอดีอาจารย์เขาให้งานมาน้องๆเขาก็เลยนั่งทำงานกันอย่างขมักเขม้นนะครับ น้องๆนักศึกษาจากคณะรัฐศาสตร์ วิทยาลัยกรุงเทพสุวรรณภูมินะครับ Student at Bangkok Suvarnabhumi College น้องๆก็ทำงานครับ นี่ครับน้องๆก็ทำงานกันอย่างขมักเขม้นนะครับ
รอละรอมา บอ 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 ไม้รอเรือแล้วก็มา
ครับบรรยากาศการทำงานส่งอาจารย์ของน้องๆนักศึกษาคณะรัฐศาสตร์วิทยาลัยกรุงเทพสุวรรณภูมินะครับ Student from Bangkok Suvarnabhumi College.